มอนซี่สุดยอดผู้อำนวยการฟุตบอลผู้อยู่เบื้องหลังดีลซื้อขายนักเตะอันแยบยลของแอสตันวิลล่า สวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวคอนเทนต์ดีๆรวมไปถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลทั่วโลกมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่เพิ่งปิดไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะไปตามฝากคอมมูนิตี้ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย @MT15 แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปตามเรื่องราวของแอสตันวิลล่ากันครับโดยแอสตันวิลล่าก็ถือว่าเป็นทีมที่มีการซื้อนักเตะได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยจอห์นดูลันนะครับกองหน้าดาวรุ่งชาวโคลอมเบียเนี่ยไปอยู่กับสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียนะครับด้วยค่าตัวสูงถึง77ล้านยูโรนะครับจากนั้นพวกเขาก็ได้มีการนำเงินที่ได้มาจากการขายดูรันนะครับมาใช้ในการซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาคัส รัชฟอร์ดนะครับโดยจะเป็นการยืมตัวจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง6เดือนแรกก่อนนะครับแล้วก็จะมีการซื้ออย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลด้วยค่าตัว40ล้านปอนด์นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการซื้อผู้เล่นที่ฝีเท้าดีนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นรัชฟอร์ดพวกเขาก็เพิ่งได้ดอนเยลมาเล่นนะครับปีกดัชมาจากสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เพิ่งปิดดีลครับยอดเพลย์เมเกอร์อีกหนึ่งคนแล้วก็เป็นนักเตะคลาสสูงเลยทีเดียวครับอย่างมาโกอาเซซิโอเข้ามาเสริมทัพก็เท่ากับว่าแนวรุกของทางแอสตันวิลล่าในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังจะดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโอเล่วัตกินเลออนไบลี่นะครับรวมไปถึงมอร์แกนโรเจอร์ที่กำลังฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกจาคอบเบอร์ฟี่อีกนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ขุมกำลังของแอสตันวิลล่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ดุดันแถมมีคลาสเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับโดยเฉพาะลีลาของมาโกอาเซซิโอนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับปัญหาของแอสตันวิลล่าก็ถือว่าตามมาไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะแผงหลังที่เปาตอเรสมีการบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกันกับไทโรนมิงที่เจ็บแล้วก็พักยาวไปแน่นอนว่าทางแอสตันวิลล่าก็รีบที่จะปิดดีลนะครับทางอเล็กดิซาซี่นะครับมาจากทางเชลซีแบบยืมตัวแบบเรียกว่าเป็นปฏิบัติการที่รวดเร็วมากๆนะครับในการอุดแนวรับให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมแอสตันวิลล่าถึงเดินงานแล้วก็ตะลุย ในตลาดซื้อขายนักเตะได้อย่างแยบยลแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆแถมทำงานกันอย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งใน key man สำคัญเนี่ยก็คือมอนซีนั่นเองนะครับถ้าใครเห็นภาพนะครับที่นักเตะมีการเปิดตัวแล้วก็เซ็นสัญญาเราจะเห็นพี่เหม่งคนหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับเขาก็คือมอนซีผู้อำนวยการฟุตบอลของแอสตันวิลล่าถ้าใครเป็นแฟนฟุตบอลตัวจริงหรือว่าใครเป็นแฟนฟุตบอลอาจจะไม่ติดตามฟุตบอลบ่อยนักนะครับบางคนก็อาจจะรู้จักมอนซี่เป็นอย่างดีแต่บางคนก็อาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับมอนซี่เนี่ยเขาสร้างชื่อสมัยอยู่กับทางเซบีย่านะครับในยุคที่ก่อร่างสร้างตัวเลยนะครับเซบีย่าในยุคนั้นเนี่ยก็มีนักเตะหลายคนแจ้งเกิดนะครับแล้วก็นักเตะก่อนหน้านี้ก่อนที่แจ้งเกิดเนี่ยเป็นนักเตะ no name ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นซิโก้ลามอสดานี่อาเวสนะครับหรือว่าจะเป็นนักเตะอย่างคิวซุสนาบาสนั่นเองครับแต่ว่าก็เป็นมอนซี่คนนี้แหละครับที่ไปเก็บเพชรเม็ดงามมาเจียระไนครับทำให้นักเตะหลายๆคนที่กล่าวมาแล้วก็ไม่ได้กล่าวมา ที่จะยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะครับมีทั้งเรียกได้ว่าแจ้งเกิดการเป็นนักเตะระดับโลกหลายคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาสร้างแล้วก็ทำเงินให้กับทางเซบีย่าได้เยอะเลยนะครับเพราะว่านักเตะที่เขาดึงเข้ามาร่วมทีมเนี่ยส่วนใหญ่ค่าตัวสุดถูกครับแต่ว่าพอขายออกไปเนี่ยทำเงินมหาศาลให้กับเซบีย่าแล้วก็ทำให้สถานะการเงินของเซบีย่านี่แข็งแกร่งแล้วก็ที่สำคัญครับทำให้เซบีย่าประสบความสำเร็จมากมายทั้งในสเปนเองแล้วก็การคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยเล็กของยุโรปอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับพอมอนซี่ประสบความสำเร็จกับทางเซบีย่าแล้วเขาก็ไปอยู่กับโรม่านะครับแต่ว่าการไปอยู่กับโรม่าเนี่ยเขาก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ work เท่าไหร่นะครับแต่ก็มีหลายๆดีลนะครับที่เขาสามารถคว้านักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพไม่ว่าจะเป็นจัสตินไคเวิร์ดหรือว่านักเตะอีกหลายๆคนนะครับบางคนก็แจ้งเกิดได้บางคนก็แจ้งเกิดไปได้นะครับก่อนที่ทางมอนซี่เนี่ยจะแยกทางกับทางโรม่าก่อนที่จะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงที่ทางมอนซี่เข้ามาเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลของแอสตันวิลล่านี่สังเกตดีๆนะครับแอสตันวิลล่ามักจะซื้อนักเตะฝีเท้าดีหลายคนแล้วก็อายุน้อยเข้ามาเสริมทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็เป็นยูริเตลมองนะครับมีมุซาดิอาบี้เปาตอเลสเนี่ยที่หลายคนหลายสโมสรเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ต้องการกระชากตัวไปร่วมทีมเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็เลือกมาอยู่กับแอสตันวิลล่ารวมไปถึงดาวรุ่งอย่างมอร์แกนโรเจอร์นะครับก็ย้ายมาอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้วก็ฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์เนี่ยเขาก็ซื้อนักเตะฝีเท้าดีมาร่วมทีมหลายคนนะครับอย่างทางมาดูโอนาน่านะครับที่ย้ายมาจากเอเวอร์ตันก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทางแอสตันวิลล่านะครับก็ทำให้ทางสิงห์ผงาดนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ติดลมบนอยู่ในขณะนี้ทั้งในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับขณะที่ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็สามารถเป็น1ใน8นะครับที่ผ่านเข้าสู่ รอบอัตโนมัติได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งนะครับนอกจากมันสมองของอูไนอาบารีแล้วนะครับก็ต้องยกความดีความชอบให้กับมอนซี่ครับที่อยู่หลังบ้านแล้วก็เดินเกมซื้อนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพจนแอสตันวิลล่าฟอร์มแข็งแกร่งแล้วก็ไฉไลอย่างที่เห็นแบบนี้ครับผิดกับทีมรักของผมอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เร่งขายนักเตะออกไปหลายคนสุดท้ายในตลาดซื้อขายนักเตะครับวันสุดท้ายไม่ได้ใครมาเสริมทัพโดยเฉพาะมาติสเตลครับที่ตกเป็นข่าวหลายวันสุดท้ายก็ปล่อยหลุดมือดื้อๆเลยนี่แหละครับนี่ก็เป็นความแตกต่างที่หยิบยกมาให้เห็นนะครับว่าการมีผู้อำนวยการฟุตบอลที่สุดยอดอย่างมอนซี่มันก็ทำให้การทำงานของอูไนเอเมรี่มีความง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้แอสตันวิลล่ากลับมาผงาดในวงการลูกหนังเมืองผู้ดีได้อีกครั้งครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของมอนซี่นะครับที่หยิบยกมาคุยกันใน EP นี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครต้องการสอบถามข้อมูลฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับมีให้แบบจุใจครับไปที่ทาง @MT15 ได้เลยนะครับเจอกันที่บ้านเขียวนะครับนี่เป็นข้อมูลฟุตบอลที่หยิบยกมาคุยกันใน EP นี้หากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ